เราต้องการแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เป็นภาษาจีน เป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นภาษาสเปนใน Google Sheet เราสามารถคลุมดำแล้วก็ลากมันออกมาครับผมลากมันออกมาครั้งหนึ่งปุ๊บ มันก็จะไปดึงการแปลภาษาจากทุกแพลตฟอร์มก็จะเป็นภาษาต้นฉบับก็เป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลให้เลยเป็นภาษาไทย เป็นภาษาจีน เป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นภาษาสเปนให้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะผม เดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าให้ Google Sheet เนี่ยแปลภาษาแบบรวดเร็วอัตโนมัติแบบนี้ทำยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็ข่าวสารทางด้านไอทีแล้วก็การใช้งานโปรแกรมต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะผมก็ขอฝาก 2 ช่องทางในการรับชมวิดีโอก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับเราพูดถึง trick วันนี้กันนะผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของการใช้ Google Sheet นะ Google Sheet ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการใช้ Excel ออนไลน์อ่ะเป็นเหมือน Excel ออนไลน์นะผมมันจะอยู่ในอย่างผมเนี่ยอ่ะ มันจะอยู่ในเดี๋ยวผมขอย่อลงมาก่อนเนาะ นี่ผมมันจะอยู่ในนี้มันจะอยู่ในไดร์ของเราแหละไดร์พวก เนี่ยไดร์แชร์ปกติเนี่ย ไดร์แชร์แล้วก็คลิกขวา แล้วก็สร้างชีตขึ้นมาผมสร้างชีตขึ้นมาเนี่ยสร้างชีตขึ้นมาปุ๊บมันจะก็ขึ้นหน้าตาชีตแบบนี้นะผม มันก็จะเซฟลงไดร์แชร์ของเราเนาะเวลาเราสร้างเสร็จทำอะไรเสร็จผมวันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีแนะนำในการใช้งาน Google Sheet ให้ Google Sheet เนี่ยแปลภาษาให้เราอัตโนมัติเลยผมโดยที่เราไม่ต้องก๊อปไปแปลที่ Google Translate เนาะบางทีเนี่ยเราจะก๊อปอยากรู้ว่าคำศัพท์นี้แปลว่าอะไรแล้วก็ Ctrl C ก๊อปไป แล้วก็เลือกแปลภาษา แล้วก็วางตรงนี้ปุ๊บมันก็จะแปลว่าคำนี้แปลว่ามดนะแต่ทีนี้ถ้าแบบเนี้ยมันจะยาวไปนะผมถ้าเราได้คำแปลแล้วปุ๊บเรามาพิมพ์เนี่ยมันจะแบบนานไปนะผมก็คือใช้เวลานานไปอ่ะถ้าเราต้องการแปลภาษาจีนเราก็ไปทำแบบเนี้ยกว่ามันจะเสร็จนะผมวันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีแนะนำในการแปลภาษาจาก Google Sheet นี่แหละให้มันแปลโหลดมาอัตโนมัติเลยนะผมโดยที่ใช้สูตรเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะผมอันนี้ภาษาต้นฉบับเนาะก็คือภาษาอังกฤษที่เราต้องการให้มันแปลนะผม อันนี้เราต้องการแปลภาษาต้นฉบับเป็นภาษาไทยเราก็พิมพ์คำว่าเท่ากับก่อนนะแล้วก็พิมพ์ Google เนี่ย Google พิมพ์ GO ก็ได้ผมมันจะขึ้นมา Google Translate แล้วก็ กดเข้าไปครั้งหนึ่งปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบว่าตัวอย่างให้เราพิมพ์นะผมเราก็พิมพ์เลยว่านะเราต้องการให้แปลเซลล์นี้ก็คือ เซลล์นี้ก็คือเซลล์อะไรเนี่ย B2 ผมแล้วก็มาคลิกที่ B2 ปุ๊บคลิกครั้งหนึ่งปุ๊บมันก็จะขึ้น B2 ตรงนี้หรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะ แล้วก็คอมมาครั้งหนึ่งครับคอมมากั้นไว้ คอมมาหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์ฟันหนูครอบไว้ ครอบไว้ภาษาต้นทางก็คืออังกฤษก็คือ en ตัวย่อ en เนาะ en ก็คืออังกฤษ พิมพ์ en ปุ๊บ กดเข้าไปครั้งหนึ่งปุ๊บกดไปทางขวาครั้งหนึ่งแล้วก็พิมพ์คอมมาเหมือนเดิมครับกั้นไว้ ปุ๊บอันนี้เป็นภาษาปลายทางเนาะภาษาไทยตัวย่ออะไรตัวย่อก็คือ th th เนี่ย สูตรมันจะเป็นอย่างนี้ผม Google Translate เซลล์ไหนที่ต้องการแปลก็คือ B2 ก็คือเซลล์นี้ ภาษาต้นทางคืออะไร EN ก็คืออังกฤษ ภาษาต้นทาง EN ภาษาปลายทางคืออะไร TH ก็คือภาษาไทยครับผม พอพิมพ์เสร็จปุ๊บกด enter มันก็จะโหลด โหลดไปเหมือนกับการไปโหลดแปลภาษาว่าภาษาเนี้ยแปลว่าอะไรภาษานี้แปลว่าอะไร ต่อมาจีนนะจีนแล้วก็พิมพ์เลยครับเท่ากับ Google Translate ปึ๊บ ต้องการพิมพ์อะไร B2 แปล B2 B2 เนี่ยเอา B2 ครับผม B2 ปึ๊บคอมมากัน อันนี้เหมือนเดิม ภาษาต้นทางอังกฤษ คอมมากัน ภาษาจีนตัวย่ออะไร ภาษาจีนจะเป็นนี่ผม CHCN เนาะ CHCN อันนี้ผมก๊อปไปนะ อันนี้ error นะผม error แล้วก็มาใส่ใหม่ ภาษาต้นทางแล้วก็ใส่ CHEN ไปมันก็จะเป็นภาษาจีนเนาะแล้วกด enter หนึ่งครั้งปึ๊บ มันก็จะแปลภาษาจีนมาให้ ภาษาญี่ปุ่น Google เหมือนเดิมครับผม ปึ๊บ B2 เซลล์ B2 คอมมากัน แล้วก็ฟันหนู ภาษาต้นทาง EN คอมมากัน ฟันหนู แล้วก็ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยตัวย่อก็จะเป็น JA ครับผม JA แล้วกด enter ไปปึ๊บ มันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาสเปน Google เดิมครับ B2 คอมมากัน ฟันหนู ภาษาต้นทาง คอมมากัน ภาษาปลายทาง ตัวย่อก็จะเป็นสเปนก็จะเป็น ES นะครับผม กด enter ไป เราก็จะได้คำแปลของแต่ละประเทศมาแล้วเนาะ ไทย จีน ญี่ปุ่น แล้วก็สเปนนะผม ทีนี้พวกนี้เราจำเป็นต้องพิมพ์ใหม่ไหม ถ้าเราต้องการหาคำแปลต่อไปลง เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ใหม่นะ เราแค่ นี่ครับผม ลากดำไปเลย ลากดำไป ลากดำทั้ง 4 ภาษาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมาดูที่มุมขวาครับ มุมขวาจะมีรูป พอไปคลิกที่มุมขวาด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูปบวกตรงนี้ แล้วก็กดค้างครับ กดค้าง แล้วก็ลากดำลงมาแล้วผม ลากดำลงมาจนสุด lion เนาะ จนสุด lion รอมันโหลดสักพักหนึ่งครับผม เนี่ยมันจะแปลมาให้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยแปลว่าอะไรบ้างเนี่ย อย่าง lion เนี่ยก็จะเป็นสิงโต ภาษาจีนแปลว่าอะไร ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไร ภาษาสเปนแปลว่าอะไร ก็จะได้ครบทั้งหมดเลยนะผม เราก็จะได้ภาษาที่เราต้องการแปลแบบรวดเร็วเลยเนาะ เรามีเป็น 10 คำศัพท์เนี่ย 10 20 เป็น100คำศัพท์เนี่ย เราก็ใช้สูตรนี้ในการแปล มันก็จะแปลมาให้แบบรวดเร็วเลยผม ถูกบ้างถูกบ้างผิดบ้างเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่แพลตฟอร์มของ Google นะ Google Translate นะว่ามันจะแปลมาให้ถูกหรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองดูนะว่ามันจะสามารถทำให้งานเนี่ยของเราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ